กรุงเทพมหานครเสนอรายการ ภารกิจพิชิตน้ำ
สวัสดีครับ ปัญหาน้ำเสียทำให้เกิดความเสื่อมโทรมนะครับ ส่งผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศชาติ ดังนั้นกรุงเทพมหานครจึงต้องเร่งแก้ไขปัญหาน้ำเสีย คือน้ำใสให้คูคลอง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวกรุงเทพมหานครครับ เราไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ในภารกิจพิชิตน้ำครับ
กรุงเทพเป็นมหานครที่มีประชากรอาศัยหนาแน่นเกือบ สิบ ล้านคน มีปริมาณน้ำเสียเกิดขึ้นประมาณ สองจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน จำเป็นจะต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อรองรับน้ำทิ้งที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามการขยายตัวของประชากร และการใช้น้ำในกิจวัตรประจำวัน สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำเสียอย่างต่อเนื่องโดยมีการกำหนดมาตรการระยะสั้น ด้วยการบำบัดน้ำเสียเฉพาะจุด เช่น ระบบบำบัดน้ำเสียในพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการจัดการระบบไหลเวียน การเดินระบบบำบัดน้ำเสียของโรงควบคุมคุณภาพน้ำ ที่รับโอนจากการเคหะแห่งชาติ จำนวน สิบสอง แห่ง มีขีดความสามารถบำบัดน้ำเสีย สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และการแก้ไขปัญหาน้ำเสียในชุมชนที่อยู่ริมคลอง ซึ่งเป็นการพัฒนาสุขภาพอนามัยของประชาชนริมคลองให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนมาตรการระยะยาวสำนักการระบายน้ำได้ดำเนินการสร้างระบบบำบัดน้ำเสียรวมขนาดใหญ่ ด้วยการใช้กรรมวิธีบำบัดน้ำเสียแบบตะกอนเร่ง หรือ Activated Sludge เป็นการบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีทางชีวภาพ โดยใช้จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลาย ปัจจุบันมีทั้งหมด แปด แห่งได้แก่ โรงควบคุมคุณภาพน้ำสี่พระยา โรงควบคุมคุณภาพน้ำรัตนโกสินทร์ โรงควบคุมคุณภาพน้ำช่องนนทรีโรงควบคุมคุณภาพน้ำหนองแขม โรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครุ โรงควบคุมคุณภาพน้ำดินแดง โรงควบคุมคุณภาพน้ำจตุจักร และระบบบำบัดน้ำเสียบางซื่อได้รับการพัฒนาเป็นระบบบำบัดน้ำเสียยุคใหม่ ในชื่อ ศูนย์การศึกษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบางซื่อ กรุงเทพมหานครโดยระบบบำบัดน้ำเสียติดตั้งอยู่ภายในอาคารชั้นใต้ดิน บริเวณสวนวชิรเบญจทัศน์ ตัวอาคารออกแบบให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยผนังด้านหน้าอาคารทำเป็นม่านน้ำตก พร้อมจัดสวนพันไม้น้ำ ภายในอาคารจัดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน
นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังมีโครงการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่เพิ่มเติมอีก สี่ แห่งในอนาคตนะครับ เพื่อรองรับปริมาณการใช้น้ำและเพิ่มประสิทธิภาพระบบบำบัดน้ำเสียครับ พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร